Welcome to Start with Wai podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
Facebook นำเสนองานวิจัย ขายของผ่าน Social Media อย่างไรให้ตรงจริตคนไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผม ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ วันนี้จะมาพูดถึงงานวิจัยของ Facebook นะครับ ที่ปล่อยออกมาช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ชื่องานวิจัยชื่อว่า Commerce in the Era of Conversation นะครับปล่อยงานวิจัยตัวนี้ออกมาเนี่ยเมื่อเดือน November ปี 2019 นี้เองนะครับ งานวิจัยตัวนี้เนี่ย เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับ Social Commerce นะครับ ลงลึกไปถึงพฤติกรรมของผู้คนใน 5 ประเทศใน Southeast Asia และในอีก 4 ประเทศจากทั่วโลกนะครับ โอเค ทั้งหมด 9 ประเทศ ซึ่งงานวิจัยตัวนี้เนี่ยไปสอบถามทั้งหมดเนี่ย 8,800 กว่าคนนะครับ ถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคครับว่าเวลาเขาจะซื้อสินค้าผ่านทาง Social Media เนี่ยเขามี มุมมองอย่างไรนะครับ อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่เขาใช้ครับในการตัดสินใจซื้อของนะครับ ข้อมูลตัวแรกครับที่งานวิจัยตัวนี้ให้เนี่ยเขาบอกว่า 58% ของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ เวลาจะซื้อสินค้าเนี่ยให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย มากกว่าราคา นะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับว่าในทุกวันนี้เนี่ยนะครับ Social Media ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยนะครับ ตัวคุณค่าที่มอบให้กับผู้บริโภคเนี่ย มาก มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันเป็นในแง่ของความสะดวกสบายนะครับ ในการช้อปปิ้งนะครับ มันต้องสะดวกสบาย มันต้องง่ายๆนะครับ ซื้อเสร็จปุ๊บ มันต้องไม่มานั่งทำหลายๆขั้นตอนนะครับ ฉันยอมจ่ายแพงกว่านะ ถ้ามันง่าย ถ้าฉันจ่ายง่ายๆ แล้วก็มาส่งให้ฉันเลยแบบนี้แหละนะครับ 58% ของคนที่ตอบแบบสอบถามนะครับ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากแนวโน้มที่เห็นในงานวิจัยตัวนี้นะครับ การวิจัยตัวนี้เนี่ยลงลึกไปหาถึงเหตุผลครับ ว่าทำไมนะครับ คนใน Southeast Asia เนี่ยนะครับ คนไทย คนอินโด มาเล สิงคโปร์ เวียดนามนะครับ ถึงชอบเหลือเกินที่จะชอบซื้อสินค้าผ่านทาง Social Media หรือใช้ Facebook เนี่ยในการซื้อของออนไลน์นะครับ เขาอธิบายแบบนี้ฮะ ลองแบ่งโลกของการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยออกเป็น 2 โลกก่อนนะครับ โลกแรกเนี่ยผมเรียกมันว่า physical store นะครับ หรือการซื้อของผ่านทางหน้าร้านหรือออฟไลน์นั่นเองนะครับ โลกที่ 2 คือการซื้อของผ่านช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ไปดูโลกแรกก่อนนะฮะ หรือการซื้อผ่านหน้าร้านนะครับ ว่าการซื้อผ่านหน้าร้านเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ข้อดีก่อนนะครับ การที่เราไปซื้อที่หน้าร้านเนี่ยนะครับ มันมีคือเราสามารถที่จะไปจับต้องสินค้าได้นะครับเราไปทดลองมันได้นะครับเราไปทดลองเล่นมันได้นะครับอันนี้คือเราได้ไปจับมันจริงๆอ่ะก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนะครับอันนี้เหตุผลที่สำคัญอันแรกเลยนะครับอันที่2สามารถที่จะพูดคุยต่อรองได้ครับสามารถสอบถามได้เฮ้ยน้องลดราคาให้พี่หน่อยได้ไหมนะครับก็ถามโปรโมชั่นต่างๆได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆนะครับรวมทั้งนะครับสามารถขอสอบถามคำถามที่มีในใจนะครับถามเซลล์ที่อยู่ที่หน้าร้านได้นะครับว่าเฮ้ย พี่เลือกไม่ถูกเลยระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นนี้นะครับน้องช่วยแนะนำหน่อยสิว่ารุ่นไหนที่เหมาะกับพี่นะครับมีที่ปรึกษา นะครับอันนี้เป็นข้อดีของการซื้อของผ่านหน้าร้านนะครับแต่ข้อเสียครับของการไปซื้อของผ่านหน้าร้านโดยตรงเนี่ยก็คือ เราต้องขับรถไปเนาะเราต้องเดินทางมันต้องเสียเวลานะครับก็คือใช้พลังในการที่ต้องเดินไปถึงที่แหละนะครับกว่าที่จะฝ่าไปโดยเฉพาะในช่วงนี้เนาะนะครับห้างร้านก็ปิดนะครับเพราะฉะนั้นการที่ไปซื้อหน้าร้านเนี่ยก็ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงเนาะนะครับรวมทั้งนะครับสินค้าที่แสดงอยู่ที่ สาขาเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะที่สาขาเนี่ยไม่ได้เอาสินค้าในทุกๆแบบทุกๆรุ่น มาให้คนได้เลือกซื้อนะครับอันนี้เป็นข้อเสียของการซื้อผ่านหน้าร้าน ในขณะเดียวกันครับอีกด้านหนึ่งนะครับการซื้อของผ่านออนไลน์ช้อปปิ้งนะครับข้อดีของมันเลยนะก็คือแน่นอน1เลยสะดวกสบายซื้อที่ไหนก็ได้นะครับก่อนนอนนะครับก็ซื้อได้นะครับเที่ยงคืนก็ซื้อได้ตีสองก็ซื้อได้นะครับที่ไหนก็ได้ก็สะดวกมากๆเลยนะครับรวมทั้งนะครับมีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากๆเลยครับนะครับใน Marketplace ในประเทศไทยเนี่ยมีสินค้ามากกว่า100ล้านชิ้นนะครับก็คืออยากซื้ออะไรก็มีให้หมดแหละนะครับอันนี้ก็คือความหลากหลาย รวมทั้งข้อดีข้อที่3ก็คือ competitive price and discount ก็คือมี โดยส่วนใหญ่นะครับการซื้อของผ่านออนไลน์เนี่ยจะมีโปรโมชั่นที่ดึงดูดใจให้เราสามารถตัดสินใจซื้อได้ดีกว่านะครับรวมทั้งเราสามารถที่จะเปรียบเทียบได้เนาะใช้ Priceza ในการ compare price ก่อนก็ได้ว่าเอ้ยเจ้า A เจ้า B เจ้า C เจ้าไหนขายราคาเท่าไหร่บ้างมีโปรโมชั่นแตกต่างกันอย่างไรบ้างก็ทำได้ง่ายๆนะครับเทียบกับเราไปที่หน้าร้านเนี่ยกว่าจะเดินเปรียบเทียบเจ้าที่1 2 3ต้องใช้เวลาและพลังงานไปมากๆเลย นะครับ แต่อย่างที่ว่าเนาะการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่หรือข้อเสียของมันอยู่นะครับซึ่งอย่างเช่นเราไม่สามารถที่จะไปจับต้องสินค้าได้ถูกไหมนะครับรวมทั้ง ไม่ว่าจะบางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็ทำเว็บไซต์ออกมา user experience มันไม่ค่อยจะดีนักนะครับบางทีมันก็เลือกยากค้นหายากบางทีก็ค้นไม่เจอนะครับแต่ว่านะครับลองนึกภาพนะครับงานวิจัยตัวนี้อธิบายไว้อย่างนี้ครับว่าการซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียหรือ Facebook เขาเรียกว่า conversational commerce หรือการซื้อขายผ่านแบบการพูดคุยกันเนี่ยนะครับมันเป็นการเอาข้อดี ของการช้อปปิ้งทั้ง 2 ประเภท ที่ตะกี้ผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็น 2 โลกนะ เอามารวมกันนะครับ เรียกว่าเป็น conversational commerce นะครับ ก็คือลองนึกภาพเนาะ เวลาเราซื้อของผ่าน Social Media เนี่ย เราก็สามารถแบบทักไปคุยได้เนาะนะครับ เราสามารถแบบทักไปต่อรองราคาก็ได้ มีคำถามอะไรก็ทักไปถามได้ ให้แอดมินหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยแนะนำก็ได้นะครับ อารมณ์เหมือนเราซื้อของผ่านหน้าร้านเลย รวมทั้งสามารถ search ได้ด้วยเนาะนะครับ มีเว็บไซต์ก็เข้าไป search เลย มีสินค้าให้เลือกหลากหลายทั้งร้านเลยนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่มาที่ไปเนาะว่าทำไมตามโดยธรรมชาตินะคนไทยชอบช้อปปิ้งผ่าน Facebook หรือ Social Media นะครับ โดยธรรมชาตินะครับ โอเค ไปดูกันต่อครับว่าการซื้อของผ่าน Social Media เนี่ยนะครับ ในมุมมองของผู้บริโภค ผู้ซื้อคนไทยแล้วเนี่ย เขาให้ความสำคัญหรือเขาคาดหวังอะไรจากผู้ซื้อนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่ามีทั้งหมด 8 ความคาดหวังนะครับ เหตุผลที่เขาซื้อของผ่าน Social Media หรือ Facebook เนี่ยนะครับ เหตุผลอันดับหนึ่งเลยนะครับ ใครที่เป็นผู้ประกอบการในตอนนี้ที่ขายของผ่าน Social Media ขายของผ่าน live commerce นะครับ ฟังไว้ให้ดีเลยเนาะนะครับ อันนี้แหละคือเหตุผลที่ผู้ซื้อคาดหวังจากคุณครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของธุรกิจ มุมมองผู้ขายเนี่ย คุณมีหน้าที่ที่ต้อง deliver หรือนำส่งนะครับ ความคาดหวังตัวเนี้ยให้ตอบโจทย์ผู้ซื้อให้ได้ดีที่สุด ถ้าคุณสามารถทำได้เนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำกับคุณในอนาคตนะครับ เหตุผลข้อที่ 1 ครับนะครับ additional information on product แปลว่าคุณเนี่ยลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นแอดมินที่มาดูแลในการขายสินค้าผ่าน Social Media เนี่ยนะครับต้องเป็นแอดมินที่ให้ข้อมูลเพิ่มได้ครับ ไม่ใช่เป็นแอดมินที่แค่ส่งออเดอร์นะครับหรือไม่ใช่เป็นแอดมินที่แค่ส่งลิงก์ชำระเงินนะครับเนี่ยคุณเตรียมตัวไว้ได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแน่นอน และถ้าคุณให้แอดมินสามารถมีข้อมูลที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆอ่ะที่จะให้คำแนะนำได้ในการซื้อสินค้าเนี่ยคุณได้ใจลูกค้าไปแน่นอน เหตุผลข้อที่ 1 เลย สูงสุดเลย 57% นะครับ อันที่ 2 ครับ ability to negotiate on price and offer ลูกค้ามีโอกาสที่จะสามารถสอบถามเกี่ยวกับส่วนลดนะครับ สอบถามได้เฮ้ยใช้บัตรเครดิตอะไร มีส่วนลดเป็นพิเศษไหม ช่วยแนะนำให้หน่อย หรือว่าช่วยลดราคาให้ได้ไหมถ้าซื้อแบบหลาย ๆ อันรวมกันนะครับ ก็ต่อรองได้ 3 instant response เขาคาดหวังนะว่าเวลาทักไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคาดหวังว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถที่จะตอบเขาโดยทันทีนะครับไม่ใช่ทักไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตอบแบบนี้ถือว่าไม่โอเคนะครับอันนี้คือทำให้เสียลูกค้ามานักต่อนักแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะค้าขายผ่าน Facebook นะครับผ่าน LINE นะครับที่เป็นแบบ Social Commerce แบบนี้เนี่ยคุณเตรียมตัวไว้ได้เลยว่าคุณเตรียมพร้อมที่จะตอบรับกับลูกค้าให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับข้อที่ 4 ครับ trust in brand and seller นะครับก็คือเรื่องความน่าเชื่อถือครับ เพราะฉะนั้นในการขายของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าคุณสามารถสร้างให้เห็นภาพว่าเฮ้ยมีคนมาไลค์เพจคุณเยอะแค่ไหน มีคนมารีวิวสินค้าหรือเพจของคุณบริการของคุณเยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับมันเป็นการสร้างให้ลูกค้าเนี่ยถึงแม้จะเป็นลูกค้ารายใหม่นะเขาเองมีโอกาสที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณไม่ยากเลยถ้าเขามีสิ่งที่เรียกว่าถ้าเขาเห็นสิ่งที่เรียกว่า social proof ครับ ว่าเฮ้ยมีผู้คนซื้อสินค้าจากคุณโหมากขนาดนี้รีวิวแบบโอ้โห4ดาว5ดาวเยอะแบบนี้เนี่ยฉันเชื่อใจนะครับโอเคก็อันนี้เป็น4เหตุผลหลักอ่ะอันที่5แล้วกัน easy way to shop ก็คือการซื้อผ่านโซเชียลมีเดียมันง่ายคือแค่ทักไปคุยไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ โอนเงินชำระเงินเสร็จปุ๊บให้ที่อยู่เดี๋ยวส่งของมานะครับมันอารมณ์เหมือนกับ การซื้อของบนโลกความเป็นจริงอะฮะเวลาเราไปเดินพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าก็พูดคุยปิดการขายจบเสร็จปุ๊บจ่ายเงินนะครับการซื้อขายผ่านโซเชียลเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่เป็นโดยธรรมชาติแบบเหมือนโลกในการซื้อขายแบบปกตินั่นเอง นะครับโอเคอันนี้คือเป็น5เหตุผลหลักนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของเจ้าของกิจการ ทำยังไงครับ ที่คุณเนี่ยเวลาขายของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยคุณจะสามารถส่งมอบคุณค่าทั้ง5ข้อนี้เนี่ยให้กับลูกค้าของคุณได้เต็มที่ได้อย่างดีที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังนะครับ Facebook ยังลงลึกต่อไปอีกนะครับว่าในการขายของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยมี3เหตุผลหลักครับที่การซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยยังเป็นเทรนด์ที่จะเติบโตไปได้สูงในอนาคตไปอีกเรื่อยๆมากๆเลยครับเหตุผลข้อที่1ครับ ข้อที่1ก็คือว่าผู้คนนะครับผู้บริโภคนะครับในประเทศไทยเนี่ยและใน Southeast Asia เนี่ยยังมีคนอีกปริมาณมากๆเลยครับที่เขาบอกว่า เขาเนี่ยไม่เคยซื้อของผ่านเว็บไซต์ .com นะครับหรือ Marketplace หรืออะไรมาก่อนที่เป็นเว็บไซต์หรือแอปมาก่อนเลยนะแต่เขาเริ่มต้นที่จะซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียก่อนเพราะเขารู้สึกว่ามันง่าย นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณเปิดช่องทางในการขายผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยแปลว่าคุณเปิดโอกาสที่จะขายสินค้าให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆที่เขาเองไม่คุ้นชินนะที่จะต้องไปซื้อไปโหลดแอปก่อนไป login สร้าง account ในเว็บไซต์ก่อนแบบนั้นเขาไม่ชินนะครับแต่ถ้าพูดคุยกันแชทกัน add ไลน์คุยกันเสร็จปุ๊บโอนเงินอ่ะเขาทำเป็นนะครับให้ที่อยู่ทำเป็นเดี๋ยวสุดท้ายส่งของมาแบบนี้มันง่ายเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสเหลือเกินนะครับที่จะได้มาซึ่งยอดขายจากกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่เขาเองเนี่ยยังไม่เคยก้าวมาสู่การซื้อของบนโลกออนไลน์มาก่อนเลย เหตุผลที่1นะครับ เหตุผลข้อที่2ครับ เป็นเรื่องของ เขาใช้คำว่า โอกาสในการขายของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะสามารถ upsell cross sell ได้นะครับลองนึกภาพเนาะว่าเวลาลูกค้ามาทักมาถามเกี่ยวกับสินค้าเนี่ยแน่นอนคุณสามารถที่จะแนะนำสินค้าที่เหมาะสมกับลูกค้าได้และแน่นอนครับคุณมีโอกาสที่จะแนะนำสินค้าที่เหมาะสมที่จะใช้งานร่วมกันได้ เช่นสมมุติว่าลูกค้ามาซื้อเสื้อคุณก็มีโอกาสที่จะแนะนำกางเกงที่แมทช์กันได้อารมณ์แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ มูลค่าต่อคำสั่งซื้อโดยเฉลี่ยของการซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยมีโอกาสนะครับ ที่จะมี order size มูลค่าต่อการสั่งซื้อเนี่ยที่สูงกว่าการซื้อแบบแห้งๆบนเว็บไซต์ ที่บางทีมันไม่ได้มีระบบที่มันจะมาแนะนำให้มันตรงจริตคนไทยได้ขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อที่ 2 ครับ Upsell Cross Sell แนะนำนะครับ เหตุผลข้อที่ 3 ครับ มีงานวิจัยบอกว่าลูกค้าที่ซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ 97% ของผู้ตอบแบบสอบถามคนไทยนะครับ เขาบอกว่าเขามีโอกาสที่จะกลับไปซื้อซ้ำ กับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาซื้อและเขาประทับใจผ่านโซเชียลมีเดียแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนเป็นการ มีบทสนทนากันแล้ว เขารู้สึกชินแล้ว และเขาไว้ใจแล้วกับเจ้านี้นะครับ ถ้าเขาพอใจนะครับ ถ้าเขาคุยกับคุณ คุณส่งสินค้าไปให้เขาได้ตรงใจกับเขานะครับ ส่งไม่ late นะครับ ก็คุณมีโอกาสที่จะได้ใจเขาทำให้เขาเวลาเขาอยากจะซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยเขาก็กลับมาคุยกับคุณโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ได้ต้องไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลข้อที่3นะครับ คือการสร้างฐานลูกค้าที่เหนียวแน่น ให้เขากลับมาซื้อซ้ำกับคุณได้นะครับ โอเค พูดถึงวิธีการชำระเงินบ้างครับ ว่าคนไทยคาดหวังวิธีการชำระเงินผ่านโซเชียลมีเดียในรูปแบบไหนนะครับ อันที่หนึ่งเลยที่คนไทยคาดหวังเยอะที่สุดเลยวิธีการแรกก็คือ cash on delivery นะครับ 36% ครับนะครับ ก็คือจ่ายเงินสดเมื่อได้รับสินค้านะครับ รองลงมาครับลำดับที่ 2 ก็คือโอนเงินครับ bank transfer 3 จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ 4 ผ่านตัวแทนชำระเงินประเภทต่างๆ อาจจะเป็นพวก counter service นะครับ หรือทางเลือกอื่นๆนะครับ หรือ e-wallet ก็ตามนะครับ แล้วก็อันนี้แหละคือ 4 ช่องทางหลักที่คนไทย เรียกว่าเวลาจะซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือเป็นช่องทางที่เขาคาดหวังนะว่าเขาจะสามารถจ่ายผ่านช่องทางเหล่านี้แหละ นะครับ โอเค สุดท้ายเลยครับ ก็ การที่คุณจะสามารถ ในยุคนี้เนี่ยที่คุณต้องฝ่าวิกฤตโควิดเนี่ยแล้ว หลายต่อหลายแบรนด์นะที่ผมเห็นนะครับ เริ่มที่จะมาขายของผ่าน Facebook Live มาขายของผ่าน LINE นะครับ มาขายของผ่าน Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นคีย์สำคัญครับ คีย์สำคัญก็คือว่าคุณเนี่ยจะสามารถสร้างให้ลูกค้าของคุณเนี่ยนะครับไว้วางใจคุณนะครับ ยอมจ่ายเงินให้กับคุณแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำได้อย่างไรนะครับ ลูกค้าคาดหวังแบบนี้ฮะ 50% บอกว่าเขาจะกลับมาซื้อซ้ำและรู้สึกมั่นใจกับแบรนด์ที่เขาซื้อสินค้านะถ้า นะครับราคาที่แสดงอยู่บนเว็บไซต์ หรือราคาที่พูดคุยกันเนี่ยนะครับมันโปร่งใสครับนะครับแสดงราคาเท่าไหร่นะครับไลฟ์ขายราคาเท่าไหร่นะครับเวลามาปิดการขายก็ต้องขายราคานั้นนะครับไม่ใช่มีหมกเม็ด ซ่อนนู่นซ่อนนี่เพิ่มค่านู่นค่านี่เข้ามาโดยที่สุดท้ายก็อ้าวตอนแรกไม่รู้เลยอะไรแบบเนี้ยนะครับจะทำให้ ลูกค้าเนี่ย เสียเรียกว่า เสียความรู้สึกได้นะครับ 48% ครับคาดหวังว่าเวลาทักไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีคนตอบโดยทันทีนะครับก็คือเวลามีคำถามก็ต้องรีบจัดการเนาะนะครับ อันที่3ครับ 48% นะครับคาดหวังว่าการจัดส่งสินค้าเนี่ยจะมาส่งตามที่แจ้งนะครับเช่นบอกว่าอ๋อจะจัดส่งได้ไปถึงลูกค้าภายในสัก3วันเพราะฉะนั้นสินค้าก็ต้องมา3วันเนาะนะครับถ้าสินค้าเกินกำหนดเนี่ยเราไม่มีการแจ้งหรือว่า ไม่มีการสื่อสารอะไรเลยเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าเสียความเชื่อมั่นนะครับทำให้โอกาสที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยก็น้อยนะครับอันนี้เป็น3เหตุผลหลักที่ทำยังไงที่จะทำให้ลูกค้าของคุณเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับโดยสรุปครับ ช่องทางโซเชียลมีเดียหรือFacebook เขาเรียกว่า conversational commerce หรือการซื้อขายผ่านบทสนทนาแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าโดยเฉพาะณสถานการณ์แบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าเป็นโอกาสละมันเป็นสิ่งที่ต้องทำละในยุคนี้นะครับเพราะหน้าร้านหลายๆเจ้าเนี่ยธุรกิจถูกสั่งปิดเนาะช่องทางการขายก็คือยังไงก็ต้องมาออนไลน์นะครับซึ่งการขายผ่านโซเชียลมีเดียผมบอกได้เลยนะว่าเป็นช่องทางหลักที่สำคัญเบอร์หนึ่งเลยที่คุณต้องเริ่มทำขึ้นมาในยุคนี้แล้วนะครับก็วันนี้หมดเวลาแล้วครับก็ขอบคุณที่ติดตามกับ Start with Wai Podcast นะครับก็ติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.